ครูครับหินลับมีดอ่ะเราต้องปรับหน้าต้องปรับผิวหน้ามันด้วยไหมเออ เนี่ยเป็นหินลับเราต้องปรับผิวมันด้วยไหมนะครับผมก็บอกว่าถ้าปรับได้ก็ดีนะเหมือนเราปรับ station ในการทำงานอ่ะปรับให้หน้าหินมันเรียบแล้วเราก็เอามีดลับคมหรือบางคนก็ไม่ถนัดปรับก็แล้วแต่แล้วแต่ฝีมืออ่ะช่างบางคนก็ไม่ได้ปรับนะใช้หินมันจนเว้าแล้วแต่เขาก็ลับมีดคมประกอบสัมมาอาชีพ ตามสะดวกเลยแต่ถ้าเอาตามมาตรฐานก็ควรจะปรับให้มีดให้มันให้มันเป็นหินราบแนวราบมาตรฐานก่อนแล้วก็ถึงค่อยทำงานลับคมเพื่อนเขาก็คอมเมนต์มาว่า เออ นะครับคุณท็อปนะฮะ ปรับดีที่สุดนะครับแต่ไม่ต้องปรับมากก็ได้ บางครั้งบางคนน่ะ รับแค่หนึ่งเล่มปรับหน้าหินนะเปลืองหินเปล่าๆเอาเรื่องจริง คุณปรับหินคุณขูดหินออกแล้วคุณรับแค่เล่มเดียวอ่ะมันก็อาจจะเปลืองถูกไหม แต่ถ้ามันโค้งมากก็ไม่ดีนะฮะสมมุติว่าตั้งมีดที่หก ยี่สิบองศาพอถูเข้าหาตัวด้วยหน้าหินโค้งมันก็จะกลายเป็นสิบห้าองศา พอถูไปข้างหน้ากลายเป็นยี่สิบห้าองศามันโค้งไงมันไม่ได้เรียบอะเวลาคุณลับคมอะนะครับ ทั้งๆที่เราล็อกข้อมือไว้เท่าเดิมเหมือนเหมือนเราเราลับคมผ่านหินที่มันขรุขระมุมมีดเมื่อมุมมันจะเปลี่ยนไปมุมคมมันอ่ะมันก็จะทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับร้ายแรงกว่านั้นถ้าใช้องศาสูงๆมีดจิกเข้าไปในหิน เสียคมเข้าไปอีกอ่ะก็ถูกต้องนะฮะมันก็คือต้องใช้ประสบการณ์นะฮะเพื่อนก็ขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่มาร่วมจัดรายการกันนะฮะคือถ้าเป็นไปได้ปรับหน้าหินแต่คุณอย่าปล่อยให้หน้าหินมันเว้ามันแหว่งมันเสื่อมโทรมอ่ะพยายามปรับให้มันเรียบให้มากที่สุดบ่อยๆก็ดีนะ ค่อยๆทำอ่ะ แต่แต่มันจะคุ้มค่าสำหรับคนที่ลับมีดบ่อยๆไงอ่าประมาณนั้นอ่ะนะฮะนี่คือเรื่องเทคนิคในการปรับหน้าหินนะครับ แล้วจะเอาอะไรปรับหน้าหินนะ ก็ใช้ หินเพชรนะฮะ ปรับขูดกับขูดกับหินเซรามิกนะฮะ